ใส่ปลา โอ้ ทั้งไส้ทั้งไข่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ แซ่บๆเลย จ้ำปลาแดกละ ไม่เกี่ยว มาครับพี่น้องครับ บัดนี้เรียบร้อยครับ แจ่วปลาแดกเฮา หวานครับเลย บวบนะ ปลากับไข่เลย แซ่บ โอ้ย ทั้งเสียงหมาทั้งเสียงกาพี่น้องเอ้ย หวานครับ บวบอ่อน สบายตัว บ่ผิดหวัง รับของบ้านเฮาเนี่ยสุดยอดเลย กินยามใดก็แซ่บ ไข่ โอ้ ลมมาแล้ว ไข่ต้มนำ แล้วบองปลาแดก ไข่เป็ด คำละครึ่งเลย มีแต่แนวแซ่บ ใส่ปลา โอ้ ทั้งไส้ทั้งไข่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ แซ่บๆเลย จ้ำปลาแดกละ ไม่เกี่ยว บวบหวานแฮง ลม ลมวีวีเลยพี่น้องเอ้ย ปลาข่อตัวหนึ่ง แมงเข้าหูบ่ อ๋อ คือได้เข้าหู ออกมาเด้อ มาพี่น้องแมงเข้าหูผม ให้ได้แล้วบัดนี้ โอ้ย เข้าไปโลด โอ้ เนื้อปลาหวานๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนได้ปลาค่อก็เลย ปลาค่อก้างบ่ค่อยหลาย มันห่วยเด้อ มันห่วยแมง นั่งกินข้าวแซ่บพี่น้องเอ้ย ใจเย็นในหูเย็นๆอยู่นี่ ออกแล้วหมด มันแม่ง ห่วย แล้วมันไปจังได๋บุ โอ้ บรรยากาศฝนก็สิรินพี่น้องเอ้ย ใครอยู่ได้ถ่ายคลิปก่อนอยู่ <laughs> หวานหวาน บวบหวานนี่เด้ เนื้อปลาก็เลย เอาทาเลย หมกบวบกับแกงปลา ก็คักพู้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ คัก คักเลย ของแซ่บบ้านเฮาพี่น้อง จักหน่อยก็สิไปเฮ็ดคลิปใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ <laughs> ดีบ่พี่น้อง <laughs> น้ำกำลังมา เพื่อที่สิไปเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าข้าวบ้านเฮาเป็นจั่งใดแล้วนะครับ ข้าวตอนนี้กำลังตัดใบข้าวแล้วพี่น้อง จักหน่อยสิหว่านปุ๋ยได้บัดนี้ ก้าง โอ้ หวานนะครับ มันบวบเด้อ ยังค่อยไปเล็มทีหลัง ยังมั่วข้ามก่อน มันว่ากินข้าวเราต้องกินหวานล้างปาก <laughs> หวานครับ แช่เย็น เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอานะครับพี่น้องนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นเมนูนะครับ นี่แหละครับ แกงปลาบ้านเฮานะครับพี่น้องเนาะ แกงปลาใส่บวบนะครับ ฮอดยามมันนะครับพี่น้อง จักหน่อยก็สิฮอดเวลาใส่เบ็ดนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจัก EP อยู่นะครับพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจจ่าชาติด้วยนะครับเนาะ ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปแปลกๆ เฮ็ดคลิปบ่แม่นแปลกดอกพี่น้อง เฮ็ดคลิปเอาบรรยากาศเนาะครับ มาฝากพี่ตอนน้อง คือทางหลังนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในป่าเนาะครับ ป่าหลังบ้านเนาะครับ เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ร่ำๆรวยๆ สู่ผู้สู่คนเนาะครับ โชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ